เริ่มต้นประโยคแรกต้องบอกว่าโหมโรง เดอะมิวสิคัล สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สนุกกว่าเวอร์ชั่นเดิมเมื่อ สิบ ปีก่อน แม้จะนึกไม่ออกว่าเวอร์ชันนี้ตัดและเสริมอะไรเข้ามาบ้างก็ตาม สิ่งหนึ่งที่จำได้แม่นยำคือเพลงเสียงนั้นเสียงหนึ่งที่ร้องโดยสาธิดา พรหมพิริยะที่รับบทแม่โชติมาตั้งแต่การแสดงครั้งแรกกับกรกันสุทธิโกเศษ
เสียงไกลไกล
เสียงของเธอหวานก้องไม่เหมือนใครประภาสชนสรานนท์ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงผู้ประพันธ์เพลงกล่าวถึงที่มาไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ว่าตลอดบ่ายวันนั้นนอกกรุงเทพในวันที่ลมโชยมาจากภูเขาอย่างชื่นเย็นภาพของชายหนุ่มที่ชื่อสอนที่กำลังฝึกระนาดอย่างหนักเพื่อต่อสู้กับความสับสนในตัวเองโดยมีเสียงเสียงหนึ่งนำทางก็ปรากฏขึ้นในจินตนาการและอีกไม่นานภาพของชายชราผมสีดอกเลาผู้มีบรรดาศักดิ์ว่าหลวงประดิษฐ์ไพเราะกำลังต่อสู้กับการละเลยรากแห่งวัฒนธรรมของทางการก็ปรากฏขึ้นอีกทั้งชายหนุ่มและชายชราคือคนคนเดียวกันเขาคือคีตกวีผู้มีเสียงเสียงหนึ่งนำทางมาตลอดชีวิตและคอยพร่ำเตือนให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานอย่าปล่อยให้เสียงนั้นหายไปผมเองก็มีเสียงหนึ่งนำทางมาให้เขียนเพลงนี้เสียงที่จับไม่ได้ด้วยซ้ำว่าทำนองมันเป็นอย่างไรแต่ผมก็เดินตามมาบางทีต้นเรื่องของการกำเนิดโหมโรงในฉบับภาพยนตร์อิทธิสุนทรผู้กำกับก็อาจจะมีเสียงหนึ่งนำทางมาให้เขาสร้างมันขึ้นมาหลังจากได้มีโอกาสชมในรอบมิตรสหายในรอบแรกเมื่อปลายเดือนเมษายนความประทับใจมากทำให้อยากรู้เรื่องราวเบื้องหลังของละครเรื่องนี้จึงถือโอกาสไปซื้อสูจิบัตรเมื่อการแสดงรอบแรกอย่างเป็นทางการเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาและถือโอกาสนำเรื่องราวบางส่วนจากสูจิบัตรเล่มนี้มาถ่ายทอดสู่กันฟังสังธีรวัฒน์อนุวัฒน์อุดมผู้กำกับบอกว่าขออุทิศความดีทั้งหมดของละครเรื่องโหมโรง เดอะมิวสิคัล ให้กับอาจารย์ชูเกียรติวงค้องครูดนตรีไทยของเขาที่จากไปเมื่อห้าปีก่อนและยังเล่าเรื่องวีรกรรมของเขากับเพื่อนๆตามประสาวัยคะนองในชั่วโมงดนตรีไทยจนครูชูเกียรติถึงกับเอ่ยปากว่าพวกเธอนี่มันคนหรือควายนะยกตัวอย่างความคะนองเช่นเพื่อนคนหนึ่งในกลุ่มฟาดผืนระนาดอย่างเมามันไม่ยั้งมือจนตะกั่วหลุดทำให้อาจารย์ชูเกียรติต้องมานั่งลนไฟติดตะกั่วเป็นประจำหรือพูดเสียงดังห้าวในชั่วโมงดนตรีไทยเป็นต้นและเมื่อจะทำการ restage สั่งเริ่มนำคลิปการแสดงเมื่อสิบปีที่แล้วมานั่งดูเพื่อตัดทิ้งทีละข้อทั้งบางฉากและบางเพลงเพื่อให้เวอร์ชันนี้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนไปมีสองอย่างที่ไม่ตัดคือผู้ร่วมงานและนักแสดงถ้าจะปรับและเปลี่ยนก็ต้องมีเหตุผลดังนั้นโหมโรง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงเป็นการรวมญาติคือการนัดพบของเพื่อนเก่าพี่แก่การรวมตัวอีกครั้งของทีมงานทำให้บรรยากาศเมื่อสิบปีก่อนกลับมาอีกครั้ง โหมโรงสร้างจากบทประพันธ์ของอิทธิสุนทรวิชัยลักษณ์ที่ได้แรงบันดาลใจจากชีวประวัติของหลวงประดิษฐ์ไพเราะเจ้าของฉายามหาดุริยกวีลุ่มเจ้าพระยาแห่งอุษาคเน ผู้ผ่านยุคสมัยอันรุ่งโรจน์ของดนตรีไทยมาจนถึงในยุคปฏิวัติทางวัฒนธรรมที่แม้แต่การหยิบจับเครื่องดนตรีไทยมาบรรเลงยังถือเป็นเรื่องต้องห้ามโหมโรง เดอะมิวสิคัลถ่ายทอดเรื่องราวของสอนนักระนาดเอกผ่านสองยุคสมัยที่สะท้อนการเปลี่ยนแปลงของดนตรีไทยและสังคมไทยในยุครัชกาลที่ห้าสอนเติบโตมาในครอบครัวนักดนตรีด้วยความมุ่งมั่นและพรสวรรค์เขาแสวงหาความเป็นเลิศจนพ่ายแพ้ให้แก่ขุนอินความพ่ายแพ้ครั้งนั้นทำให้เขาเรียนรู้ว่าดนตรีไม่ใช่การแข่งขันเพื่อเอาชนะใครแต่เป็นการก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองในยุคจอมพลป.พิบูลสงครามดนตรีไทยต้องเผชิญกับกฎข้อห้ามที่ออกโดยรัฐทำให้นักดนตรีขาดรายได้และถูกบีบบังคับให้ละทิ้งอาชีพท่านครูหรือสอนในวัยผู้ใหญ่ยืนหยัดต่อสู้เพื่อพิสูจน์ว่าความเจริญไม่จำเป็นต้องทำลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เค้าโครงและเรื่องราวของนักดนตรีไทยหลวงประดิษฐ์ไพเราะถูกครูช่างชนประคันจันเรืองดัดแปลงเป็นละครโทรทัศน์ทางช่องเจ็ดสีเรื่องระนาดเอกนำแสดงโดยสรัญยูวงกระจ่างสินใจหงไทยรัชนีศิระเลิศและชนานานุตาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อิทธิสุนทรวิชัยลักษณ์นำเรื่องราวของท่านครูจากหนังสือชื่อหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงมหาดุริยกวีลุ่มเจ้าพระยาแห่งอุษาคเนย์ของสำนักพิมพ์ศิลปวัฒนธรรมมาสร้างเขียนบทภาพยนตร์เรื่องโหมโรงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โหมโรง เดอะมิวสิคัล จัดแสดงครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บทประพันธ์โหมโรงถูกดัดแปลงเป็นละครของสถานีไทย พี บี เอส และตู่นพพลโกมาราชุนมารับบทพ่อครูในละครโทรทัศน์เรื่องนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โหมโรง เดอะมิวสิคัล รีสเตจในรอบ สิบ ปี บทละครโดยโต๊ะกลมธีรวัฒน์อนุวัฒน์อุดม และพิมพ์ไทยโลหิตคุปนพพลโกมาราชุนรับบทท่านครูในการแสดงครั้งนี้บอกว่าที่สุดความยากคือการถ่ายทอดจิตวิญญาณของบรมครูศิลปินท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะให้ท่านผู้ชมเชื่อคล้อยตามและซาบซึ้งสนิทใจกรกันสุทธิโกเศศรับบทนายสอนเผยว่าชีวิตของท่านครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะไม่เพียงงดงามในฐานะอัจฉริยะแห่งดนตรีไทยเท่านั้นแต่ยังเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจอันเป็นสากลเป็นแบบอย่างของนักสู้ที่ยืนหยัดเพื่อความรักในสิ่งที่ทำแรงใจแบบนั้นไม่จำกัดอยู่แค่วงดนตรีไทยแต่มันเข้าถึงหัวใจของทุกคนที่กำลังฝ่าฟันเพื่อความฝันของตนเองไม่นับรวมตัวละครอื่นๆที่มาร่วมถ่ายทอดให้ละครเพลงเรื่องนี้สมบูรณ์แบบและต้องยอมรับว่าโหมโรงเป็นบทประพันธ์อมตะอีกเรื่องหนึ่งของวงการที่ขับเคลื่อนชีวิตของหลวงประดิษฐ์ไพเราะหรือสอนศิลปบรรเลงเพื่อไม่ให้ตายไปจากวงการดนตรีไทยและสังคมไทย